ก็สวัสดีครับ ก็ลูกค้าขึ้นมารับรถแล้วครับตอนนี้ นี่ก็ทำการส่งมอบรถ ตัวนี้เป็นตัวพรีเมียมนะครับ พรีเมียมลูกค้าวางดาว 140,000 ครับ ค่างวด เซลล์ดาวเท่าไหร่ครับ 14,000 ใช่ไหม
ค่ะ
ค่างวด 14,000 14,000
14,000 เศษนิดๆเราจำไม่ได้
เศษนิดๆใช่ไหม72 งวดเนาะ
72 งวด
ตัวพรีเมียมเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดา
ตอนนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ
น่าจะเกียร์ออโต้นะเพราะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ ก็ทำพิธีส่งมอบเรียบร้อยครับนะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 983,000 นะครับ นะเป็นออโต้ให้สังเกตก็คือถ้าเป็น gt-premium ก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับมีกล้องหน้าแบบ Bird Eye View กล้องรอบคันนะครับลูกค้าก็ในเรื่องของตรวจสอบในเรื่องของระบบก่อนตอนนี้แต่งอะไรให้เรียบร้อยครับนะ หัวหน้าทีมก็จะเป็นคนดูแลและอธิบายเรื่องของการใช้งานนะครับนะ อันนี้หัวหน้าทีมอธิบายเรื่องของการใช้งานนะครับ ว่ารถ ต้องใช้อะไรมั่งอุปกรณ์ใช้อะไรมั่งแบบไหนนะครับ ก็ติดฟิล์มให้ลูกค้าครับคันนี้เป็นฟิล์มดำ40 80ครับ นะโอเค อธิบายในเรื่องของการใช้งานระบบกุญแจ KLS ครับ นะถ้าปิดประตูสนิทก็ กระจกด้านข้างก็จะพับโดยอัตโนมัตินะครับนะประมาณนี้ นะ อันนี้หัวหน้าทีมครับหัวหน้าทีม ก็ต้องช่วยเหลือลูกทีมครับในเรื่องของการ present งานนะครับแล้วก็อธิบายเรื่องของการใช้งานของรถนะครับสวยครับสีส้มตัวนี้นะครับ Sunfell Orange นะครับตัวนี้ เป็นตัวท็อปนะครับตัวท็อปมีเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังครับมีเส้นกะระยะให้นะครับ 4x4 น่าจะใส่สติกเกอร์ครับ ซื้อสติกเกอร์มาใส่ใช่ไหม หรือว่าเป็นตัว four เลย อ๋อตัว four เลยบ่ ออโต้ four wheel ราคา1 ล้านกับอีก 99,000 ลูกค้าวางแค่ 140,000บ่ 150,000 วาง 150,000 20% อ๋อโทษทีครับพูดผิดครับ 150,000 เป็นตัว four wheel นะครับ1,099,000ครับ ไม่ได้พร้อมครับวันนี้มันจับเลยมันจับมารีวิวเลยมันก็เลยไม่ได้ดูว่ารถราคาเท่าไหร่ขอโทษทีนะครับนะ สัญลักษณ์ diff lock เป็นตัวท็อปครับ ค่างวด72วันครับประมาณ 14,000 เศษๆนะครับมีเซ็นเซอร์หลังเส้นกับระยะ มีจุดระบบต่างๆครับนะทั้งถอยทั้ง ถอยก็มีสัญญาณออกจากช่องนะครับแล้วก็สัญญาณในเรื่องของไฟลงไฟเลี้ยวนะครับจุดอับต่างๆนะครับเป็นระบบเซ็นเซอร์รอบคันทั้งหมดเลยอันนี้ หัวหน้ากำลังชี้แจงในเรื่องของการใช้งาน นะครับ ก็ลืมดูครับพอดีเห็นลูกค้าปล่อยก็เลย รีวิวไป ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดามันราคา 900,000 ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ขับ 2 ราคาอยู่ที่ 983,000 ตัวนี้เป็นออโต้ตัวท็อป 4 wheel drive นะครับ ราคา1 ล้านกับอีก 99,000 นะครับ นะ สวยครับ ลูกค้าทดสอบระบบครับว่า เป็นยังไงมั่งนะครับ ก่อนที่จะมีการส่งมอบรถเนี่ยลูกค้าก็ต้องเช็ค นะครับ ทางบริษัทแล้วก็พนักงานเนี่ย ก็จะมีขั้นตอนในเรื่องของการเช็ครถก่อนปล่อยนะครับ ว่าอุปกรณ์ครบไหมความสะอาดวิธีการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆครบไหม นะครับก็จะดู ตัวนี้เป็นตัว 4 wheel นะครับเป็น diff lock โทษที ออโต้เป็นตัวท็อปสุดเลยตัวบนสุดเลยนะครับ เป็นตัว 4 wheel warranty ก็เหมือนเดิมครับ warranty 5 ปีแสนกิโลฟรีค่าแรงเช็คได้5 ปีแสนกิโลช่วยเหลือฉุกเฉิน24 ชั่วโมงระบบช่วงล่างครบชุดครับระบบเบรก ABS CBD BA ออกบนทางลาดชัน นะครับการทรงตัวการเลื่อนถลายล้อหมุนฟรีโอ้ยาวมากครับออปชั่นครบเต็มเซ็นเซอร์รอบคัน นะครับนะ เตือน ในเรื่องของจุดอับ ในเรื่องของการแซงในเรื่องของการถอยหลังครบชุดครับ นะครบชุดครบชุดเตือนการชนด้านหน้าตรง นะครับ นะ ประมาณนี้ นะครับ สวยครับ
จากเนี่ยแบบว่าย้ำพี่ขับไปจอดติดไฟแดงเขาตามเงื่อนไขเขาเก้าเงื่อนไขคือจอด ติดไว้แล้วสินะครับ มันสิดับเครื่องสิตัดกำลัง
แต่เบรกไว้นำจั่งซี้แม่นบ่อืมครับ
ครับ รถมันสิตัดกำลังไปเองถ้าพี่แบบว่าบ่อยากใช้ระบบนี้ ต้องปิดทุกครั้งครับ
กดปิด ครับ
บ่แม่นว่าปิดเทื่อเดียวเราปิดแล้วด้วยนะครับสตาร์ทหนึ่งครั้งก็เริ่มใหม่แล้วก็เปิดปิดเอาได้
ครับ
ก็หัวหน้าทีม
เลย ครับ
มีเช็คในเรื่องของการใช้งาน กระจกมองหลังเป็นแบบอัตโนมัตินะครับ
ระบบเหยียบพวกวิวกับ
นะเตือนการชนด้านหน้าตรง
ของเขาเป็น easy เป็นเขาง่ายครับผม
แอร์ลมหมุนบนด้านบนนะครับ
ความ 2 ไป4ตอนนี้คือขับ2 ที่มันสิเป็น4
แอร์ออโต้ไม่ใช่ครับ
ที่ลงไป 2 ก็จะเป็น 4 ที่ขับอยู่ฝนตกถนนลื่นความเร็วไม่เกิน100 เปลี่ยน2ไป 4 ได้
แอร์ออโต้อยู่แล้วล่ะครับแต่ว่า แอร์แบ็กก็จะ 7 ลูกนะครับด้านคนขับ ม่านนิรภัยแล้วก็หัวเข่าซ้ายขวา
เปลี่ยนได้เลยได้ครับนี่
ครับ
นะครับ
อันนี้ก็คือใส่นั้นถนนลื่นแต่ถ้าสมมติ C C H C
แอร์ออโต้ก็จะมี paddle shift เพิ่มเข้ามา ให้นะครับ แล้วก็
C ซึ่งเนี่ย
Cruise
ครับ
ก็คือต้องที่ต้องไปรู้ไปบูลุยน้ำ
Control
ลุยโคลนอีเลีย
ทางลูกรังประมาณนี้อืม
ครับต้องจอด เข้าเกียร์ตำแหน่งเกียร์ N แล้วก็ ต้องกดลงโอเคนะ
ครับอืม
กดลงเทือนึง
แต่ตัวนี้บ่ต้องกดมาครับตัวนี้
ครับตรงนี้ก็ต้องกดเนี่ย
กดเฉพาะโล
ครับผมก็คือแบบว่านี่ต้องหนักอีกที่
โอเคครับก็ มีบาง บางเพจนะครับ บางช่องก็รีวิวไปเรียบร้อยแต่ว่าอันนี้เรารีวิวแบบสดๆกับลูกค้าเลย นะครับเป็นเครื่องไมเวกเครื่อง 2004 นะครับ181แรงม้า VG Turbo Intercooler วาล์วแปรผัน นะครับ
บ่ค่อยใส่ดูดอก
ครับ
หน้า
ส่วน
แล้วมัน
จอ
ใหญ่จะมีแต่ 2กับ F นี่แหละ
หลักๆอ่ะ 2 กับ 4ครับฝนตกถนนลื่น
ก็จะเป็นแบบเหมือนของปาเจโร่นะครับ
F 2
ครับ
มา
เพราะว่าถ้ามีขับที่มาเร็วมั่นใจกว่ากัน
แอร์ออโต้แยกซ้าย
ครับ
ตัวนี้บ่ค่อยได้ใส่หรอก
ขวา
ครับ
นะ
ถ้าเขาซุ้มนี้แล้วก็ซุ้มนี้ก็มีครับเป็น ผู้ขายดีนะครับมันถึงได้ใส่ความจำเป็นครับประมาณนั้น
นี่ก็คือนอน
ครับ
ว่ามันไหลกับหลัง
ครับ ตัวนี้ด้วยครับสิ่งนี้ภายในชิปอย่างพี่น้ำก็คือเกียร์ของเขาก็คือเป็นออโต้6 speed นั่นบ่ถ้าพี่อยากเล่นแบบเป็นในชิปด้วยมือเนี่ยพี่สามารถเปลี่ยนได้
Paddle Shift เนี่ยก็สามารถเล่นได้นะครับปรับเกียร์ที่พวงมาลัย
เปลี่ยนครับพี่กดรัว กดความจะลดถ้าอยากออกจากออโต้ก็คือ
กดค้างไว้ประมาณ 2วิ3วิครับ
ออกจากเกียร์ธรรมดากดค้างไว้2วิ
นะครับ ก็ประมาณเนี้ย
ที่ขับไปเนี่ยมันอยู่บอกเกียร์2ไปปั๊บคือเกียร์3 ถ้าพี่อยากจะทดลองลงมาเปิดลงมาเกียร์ 2 เสียเพื่อเร่งแซงเถอะ
ห้องโดยสารด้านหลังก็จะมี USB อีก 2 จุด นะครับ
ถ้าอยากกลับมาเป็นออโต้คือเก่ากดผ่อนฟ้าค้างไว้ 2วิ
แอร์ลมหมุนวนก็จะมีตัวปรับด้านหลังอีกครั้งหนึ่ง
มันจะกลับมาเป็นออโต้ปกติ เนาะแล้วส่วนว่าผมดับไฟ
อุปกรณ์ก็จะอยู่ด้านหลังนะครับ มีที่พักแขนตรงกลางหัวเบาะ3หัว
เปิดระบบไฟ
หัวหน้าทีมก็อธิบายในเรื่องของการใช้งานครับลูกค้าไม่เข้าใจ
อีกเรื่องนึงก็ได้ที่แอร์ครับเดี๋ยวผมอธิบาย
นะฮะถ้าลูกค้าไม่เข้าใจก็สอบถามพนักงานก่อนที่จะออกรถไปนะครับผม
ซุ้มแอร์เนาะ แอร์ของพี่เนี่ยจะเป็นแอร์ออโต้ ถ้าเราขึ้นรถมาเรากดออโต้เลยเนี่ยมันจะทำความเร็วมันที่ เปิดแห้งไว้ก่อนเราบางคอยยังสิปรับอุณหภูมิลงเรื่อยๆแต่ถ้าพี่อยากว่าปรับเองอันนี้จะเป็นพัดลมแอร์เนาะมันก็สิลด อุณหภูมิสามารถแยกซ้ายขวาได้ฟังผมห้อนฟังผมมันอยากได้เย็นๆแต่พี่บอกโอ้ยหนาวปวดพี่เอาขึ้นถ้าปรับจากฝั่งพี่นะมันจะเท่ากันหมดแต่ถ้าปรับจากฝั่งผมเนี่ยเห็นไหม
ก็ ซับอีสานครับ
ของพี่
นะซับอีสาน <laughs> โชว์รูมของเป็นมิตซูเจียงอุดรนะครับ มิตซูเจียงหนองคายสาขาอุดรรอบเมืองนะครับ นะ โอเค ดิสขนาดใหญ่ครับข้างหน้านะครับ เพิ่มช่องระบาย ความร้อนให้ใหญ่ขึ้นนะครับ โครงคัสซีขนาดใหญ่ นะมีซับหน้าซับหลังให้ นะครับมีเหล็กกันโครงคอสปริงปีกนกครบชุดครับระบบช่องล่างเงียบครับเงียบกว่าเดิมซับเสียงเยอะกว่าเดิม โอเคนะครับก็ประมาณนี้ทบทวนนิดนึงนะครับราคาตัวนี้ก็จะเป็น ตัว 4 wheel นะครับนะเกียร์ออโต้ตัวท็อปใหญ่สุดเลยนะครับราคา1 ล้านก็อีก 99,000 สีขาวก็เพิ่มอีก 10,000 นะครับ นะลูกค้าวางดาวก็ประมาณ 150,000 ค่างวดก็ประมาณ 14,000 เศษนะครับ72งวดนะครับผม ก็รายละเอียดอยู่ด้านล่างนะครับท่านไหนที่สนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดรายละเอียดด้านล่างนะครับประมาณนี้นะอัตราค่าเฉลี่ยก็อยู่ประมาณ11 12 13อยู่ประมาณนี้ครับนะ ค่าเฉลี่ย ต่อลิตรนะครับนะเวลาการวิ่ง โอเคครับท่านยังไงท่านไหนที่สนใจก็สามารถสอบถามได้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ